สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับผมกับคลิปแนะนำ deck ในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า มิมิคคิว VMAX นะครับโอเค ซึ่งเป็นซึ่งเป็นการ์ดใหม่ล่าสุดของบล็อกใหม่ล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เราไปดู deck list ก่อนว่ามันมีอะไรใน deck กันบ้างนะครับ ก็มีตามนี้นะครับผมมีจิเมเลียนนะครับสามใบเมซซอนสามใบมิมิคคิว V สามใบคอสม็อกสามใบอินเทเลียนแบบยิง ดาเมจ สองใบ แล้วก็มิมิคคิว VMAX สามใบลูนาล่าสองใบ อินเทเลียนแบบหาของหนึ่งใบ แล้วก็มิวกันเบนหนึ่งใบนะครับ ต่อไปไอเทมก็จะมีเลเวลบอลนะครับสี่ใบคริสตัลหมอกสี่ใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการสามใบควิกบอลสามใบ ลูกอมประหลาดสามใบ ลูกโป่งสองใบ สมุดบันทึกเพื่อนหนึ่งใบ คันเบ็ดธรรมดาหนึ่งใบนะครับ ต่อไป support นะครับจะมีลางสังหรณ์ของอาเซโรล่านะครับสี่ใบ งานวิจัยของศาสตราจารย์สองใบ แมรี่สองใบ คิบานะหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ stadium นะครับผมมีป่าช้าโบราณนะครับสองใบ ต่อไปพลังงานน่าจะมีพลังงานพื้นฐานพลังจิตนะครับหกใบ แล้วก็ ทวินเอนเนอร์จี้ สองใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่า มันวิธีการเล่นคร่าวๆยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นแน่นอนครับผมจะพูดถึงตัว sup กันก่อนนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับผม อยู่แทบจะทุก deck นะครับผมก็คือเจ้าสี่ตัวนี้นะครับผม เมซซอนจิมิเลียนแล้วก็อินทิเลียนนะครับ หลักๆของทั้งสี่ตัวเนี่ยก็คือจิมิเลียนกับอินทิเลียนแบบหาของเนี่ยคือเอามาหาเทรนเนอร์ต่างๆที่เราต้องการใช้งานณตอนนั้นนะครับ ส่วนอินทิเลียนใบที่สี่เนี่ยก็คือเอามาเติม ดาเมจ ยิง ยี่สิบ ดาเมจ ที่ตัวไหนก็ได้ประมาณนั้นเออครับมาใช้แค่นี้นะครับผมสำหรับ เจ้าสี่ใบนี้นะครับผมผมจะข้ามไปเร็วๆเลยนะเพราะว่ามันแทบจะมาทุก deck เลยแล้วผมก็อธิบายเขาทุก deck เลยเพราะฉะนั้นผมจะพูดแบบแบบรวบๆไปนะครับผมก็คือหลักๆคือเอามาหาเทรนเนอร์ของ support ของใช้ในตอนนั้นว่าเราต้องการอะไรก็ search อันนั้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่พระเอกของ deck นี้เลยนะครับก็คือ มิมิคคิว VMAX นะครับ โดยก่อนหน้านั้นน่ะในบล็อกที่แล้วแล้วมาที่ไม่ใช่บล็อกล่าสุดอะมิมิคคิว V นะผมได้ออกมาแล้วได้แบบได้การ์ดเนี้ยได้ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะผมส่วนบล็อกล่าสุดที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ก็คือมิมิคคิว VMAX กับลางสังหรณ์ของอาเซโรล่าเนี่ยเพิ่งออกตามมาสองใบนี้นะผมณตอนนั้นน่ะมิมิคคิว V มันยังเล่นเล่นเล่นยังไม่ค่อยได้นะครับแต่การมาของสองใบหลังมาเนี่ยก็ทำให้มันสามารถกลับมาเล่นได้กลับมาเป็น deck ของเขาได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายมิมิคคิว V กันก่อนนะผม มิมิคคิว V เนี่ยเขามีความสามารถก็คือ dummy draw นะครับผมเมื่อวางตัวนี้เนี่ยครับผมวางจากมือนะวางที่ bench ปุ๊บ มันจะทำให้มิมิคคิว V ตัวที่เราวางที่ bench ไปอ่ะ จนกว่าจะจบ turn ฝ่ายตรงข้ามใน turn ถัดไปนะครับตัวนี้จะไม่รับ ดาเมจ จากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเลย ตัวนี้ก็คือจะอมตะนั่นเองหนึ่ง turn นั่นเองนะครับผมนี่คือความสามารถของ มิมิคิว V Dummy Draw นะครับ ส่วนท่าตีนะผมใช้จี้พลังจิตหนึ่งลูกนะครับผมแววตาอิจฉานะครับ วางตัว damage ตามจำนวนการ์ดรางวัลที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบไปแล้วคูณสามนะครับที่ตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะก็คือถ้าเขาหยิบไปสองก็คือวางหกสิบ damage ไปที่ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามประมาณนี้นะผมก็ต่อไปก็คูณสามไปนะครับกี่ใบก็ตามนั้นนะฮะอันนี้ก็ง่ายๆเลยถ้าตีเขาเป็นการวาง damage ด้วยนะไม่ใช่เป็นการโจมตีแบบทำ damage นะอันนี้เป็นการวางเพราะฉะนั้นตัวที่แบบกัน damage กันไม่รับความเสียหายอะไรไม่ได้ครับอันนี้เป็นการวาง damage เพราะฉะนั้นได้วางแน่นอนนะครับสำหรับท่าโจมตีของมิมิคิว V นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูมิมิคิว V Max นะผมเป็นการ์ดใหม่ล่าสุดเลย ท่าแรกนะผมใช้สองจี้ใส่นะครับผมเลขคูณใส่นะครับ วางตัวนับ damage สี่ตัวที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตามชอบนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใน turn นี้นะ เราสามารถใช้เอ่อเราใช้การ์ดลางสังหรณ์ของอาเซโรล่าก็คือการ์ดข้างๆเขาเนี่ยใน turn นี้เราใช้ไปปุ๊บจะทำให้จากที่วางสี่ตัว damage เนี่ย จะกลายเป็นสิบสามตัว damage แทน ประมาณนี้เลยสิบสามตัว damage ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ damage อ่ะอืมวางตามชอบเลยบวกกระดานฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนท่าสองเขานะผมใช้สองจี้พลังจิตนะครับผมตีหนึ่งร้อยยี่สิบ damage แล้วก็พอตีปั๊บก็เลือกเลือกการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบโดยที่ไม่ดูนะแบบสุ่มอ่ะทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดอืมก็ประมาณอ่าทิ้งทิ้งมือเขาประมาณนั้นเองง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก่อนที่ผมจะอธิบายต่อไปเดี๋ยวผมจะไปอธิบายการ์ด support ใหม่ก่อนนะครับที่เขามาคู่กันนะเขาเขาเป็นเทรนเนอร์ของกันและกันนะครับผม ลางสังหรณ์ของอาเซโรล่านะครับผมดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามนะผมทุกใบเลยนะแล้วก็จั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดเทรนเนอร์ที่อยู่ในนั้นสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามมีมือห้าใบแล้วใช้การ์ดลางสังหรณ์ปั๊บดูดูห้าใบนั้นแล้วแบบมีเทรนเนอร์ห้าใบเลยเราก็ได้จั่วห้าใบแต่ถ้ามีเทรนเนอร์แค่หนึ่งใบก็ได้จั่วแค่หนึ่งใบ ประมาณนี้นะอันนี้คือความสามารถของเด็กของการ์ดนี้อืมแต่ว่าที่ เวลาเราใช้การ์ดนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นเราว่าเราจะได้จั่วมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเราใช้การ์ดนี้เพื่อที่จะทำให้ท่าของ มิมิคิว vmax ท่าแรก เลขคูณใส่เนี่ย วาง สิบสาม damage ประมาณนี้เราเราใช้การ์ดเทรนเนอร์ ลางสังหรณ์เนี่ยเพื่อทำให้วาง damage เพิ่มขึ้น เท่านั้นนะครับผมวาง damage เพิ่มขึ้นแล้วจะได้อะไรโอเคเดี๋ยวเรามาดูการ์ดต่อไปครับผม เป็นจะมานะตอนท้ายๆครับก็คือลูนาอาร่านะครับ ก็ลูนาอาร่าเนี่ย จะมีขึ้นได้ก็ต้องเราก็ต้องแปลงร่างจากคอสม็อกนะครับผมโดยเราจะใช้ลูกอมประหลาดนะครับผมกับคอสม็อกเพื่อแปลงร่างเป็นลูนาอาร่านะครับเราก็ติดทวินจี้ไปที่ลูนาอาร่านะครับผมแล้วก็ใช้ท่าแรกของเขานะครับผมลูนาติกเพนนะครับผมวางตัวนับ damage ที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวจนจำนวนตัวนับ damage ที่วางอยู่ของตัวละตัวกลายเป็นสองเท่านะครับผมโดยในในเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้อง ทำการวาง damage ให้ได้มากที่สุด ถ้าต้องการแบบว่าน็อกทีเดียวหลายๆไพ่นะเราก็ต้องทำการใช้ท่าแรกของมิมิคิวเนี่ยวาง damage ไปเรื่อยๆแต่ว่าก่อนวาง damage เราก็ต้องหาการ์ดลางสังหรณ์ของอเซโรล่าให้ได้ด้วยนะเราต้องใช้เขาด้วยนะเพื่อจะวาง damage สิบสาม damage นะครับผมถ้าเราไม่ใน turn นั้นเราไม่ได้ใช้ลางสังหรณ์เนี่ยเราจะวางได้แค่สี่ damage นะครับและอาจจะต้องโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบไปแทนก็พอเราวาง damage กระจายไปแบบทั่วๆแล้วจนเราพอใจแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการแปลงร่างลูนาร่าเราก็ใช้ท่าแรกที่ผมบอกไปนะครับผมเพื่อ take damage วิธีการเล่นมีแค่นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ใช่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยมันไม่ได้เป็น deck ที่แบบว่า จบเกมเร็วนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า deck นี้มันไม่ได้เป็น deck ที่เล่นแล้วแบบจบไวจบเกมไวในแบบ turn ต้นๆนะครับผม deck นี้ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับผมเพื่อทำการวาง damage ไปเรื่อยๆทำ damage ในฝ่ายให้แบบฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบมีการคำนวณเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรนะผมสำหรับคนที่จะเล่น deck นี้ก็ ก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็คำนวณดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าว่า deck นี้เอาไปเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดู gameplay กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck นิมเฟียจู่โจมต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ นิมเฟียเปิดมาด้วยทัปโปโอสองตัวที่กระดานนะครับส่วนฝั่งมิมิคิวเปิดมาด้วยเมสซอนแล้วก็คอสม็อกที่ bench นะครับ ใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับผมเอากาล่าไฟเยอร์ V กลับเข้า deck แล้วก็เอานิมเฟีย V ขึ้นมานะครับ ตามมาด้วยใช้ควิกบอลนะครับ เอาวูโรโอจู่โจมต่อเนื่อง V ขึ้นมาวางที่ bench ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของนิมเฟีย V นะครับ search การ์ด item หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็บังคับจบ turn นะครับผมเอา ควิกบอลนะครับขึ้นมา มาฝั่งของมิมิคิวนะครับ วางเมสซอนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ bench แล้วก็ใช้คริสตัลหมอกนะครับ เอามิมิคิว V ขึ้นมาบนมือนะครับ แล้วก็วางเขาไปที่ bench นะครับผมแล้วความสามารถก็จะเกิดขึ้นนะครับผมจะอมตะหนึ่ง turn นะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดจี้นะครับใน turn นี้ถือว่าเสียหายอยู่นะครับผมจบ turn ไปนะครับผม มาฝั่งของนิมเฟียนะครับผมแปลงร่างวูโรโอจู่โจมต่อเนื่อง vmax กับออกตันนะครับที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถออกตันนะผม search การ์ด จู่โจมต่อเนื่องหนึ่งใบจาก deck เอาขึ้นมือนะครับ เอาพลังงานจู่โจมต่อเนื่องนะครับขึ้นมา แล้วเอามาติดที่วูโรโอจู่โจมต่อเนื่อง vmax นะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือจั่วใหม่เจ็ดใบ แปลงร่างนิมเฟีย vmax นะครับ แล้วก็วางป่าโทคิวะนะครับผม แล้วก็ใช้ป่าโทคิวะนะผมทิ้งบนมือหนึ่งใบนะครับเอาจี้พื้นฐานจาก deck ขึ้นมาได้หนึ่งใบ เอาจี้มืดขึ้นมาแล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับผมทิ้งจี้มืดเมื่อกี้ไปแล้วก็เอากาล่าไฟเยอร์ V ขึ้นมานะครับวางที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถกาล่าไฟเยอร์ V นะครับดึงจี้มืดมาติดที่ตัวเองหนึ่งใบนะครับจากหลุมแล้วก็จบ turn ไปนะครับทางฝั่งของมิมิคิวนะครับ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอามิมิคิว vmax ขึ้นมาแปลงร่างนะครับ แล้วก็ใช้เลเวลบอลนะครับ แปลงร่างจิมิเลียนนะครับผมแล้วก็สามารถ search เทรนเนอร์ได้หนึ่งใบนะครับ search เลเวลบอลนะครับผมแล้วก็เอาอินเทเลียนนะครับขึ้นมาแปลงร่างแล้วก็ search เทรนเนอร์อีกหนึ่งใบนะครับ เอางานวิจัยศาสตราจารย์นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาคอสม็อกขึ้นมาวางที่ bench อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้ป่าโทคิวะนะผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบเอาจี้พื้นฐานจาก deck ขึ้นมานะครับ เอาจี้พลังจิตนะครับขึ้นมา ติดไปที่มิมิคิว vmax นะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือจั่วใหม่เจ็ดใบ ใช้คริสตัลหมอกนะครับ เอามิวนะครับขึ้นมาวางที่ bench นะครับเพื่อกัน ดาเมจลง bench เรานะครับผม น่าจะเอามากันวูโรโอจู่โจมต่อเนื่อง vmax นะครับแล้วก็จบ turn ไปนะฮะ มาฝั่งของนิมเฟียนะครับ ใช้ป่าโทคิวะนะผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เอาจี้มืดนะครับขึ้นมาจาก deck แล้วก็ติดจี้มืดไปที่ทัพโอโตนานะครับแล้วก็ใช้ความสามารถออกตันนะครับ search บาชาโม V นะครับขึ้นมา เอามาวางที่ bench นะครับ แล้วก็ retreat ทัพโอนะครับลงมาเอาวูโรโอจุดโจมต่อเนื่อง vmax ขึ้นไปนะครับ แล้วใช้ความสามารถกาล่าไฟเยอร์ V นะครับดึงจี้มืดที่หลุมนะครับมาติดที่ตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็ใช้คำสั่งบอสนะผมเอามิมิคิว vmax นะครับขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ damage เพราะว่า turn นี้เขาเพิ่งขึ้นมาจาก bench เนาะ แต่ว่ามิมิคิวนะครับต้านหมัดนะครับสามสิบก็จะทำให้เหลือ damage หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เท่านั้นนะครับ ทางฝั่งของมิมิคิวนะครับผม ใช้ป่าโทคิวะนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เอาจี้พลังจิตจาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มาติดที่มิมิคิว vmax นะครับแปลงร่างอิทิเลียนยิง damage นะครับไปที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถอิทิเลียนนะครับ ยิงยี่สิบ damage ไปที่กาล่าไฟเยอร์ V นะครับ แล้วก็ใช้ลางสังหรณ์ของอาเซโรล่านะครับดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามนะครับจั่วตามเทรนเนอร์ที่เจอก็คือสองใบนะครับ แล้วใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับเอาลูนาร่านะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้ลูกอมประหลาดนะครับแปลงร่างเป็นลูนาร่าที่ bench นะครับ แล้วก็โจมตีท่าแรกนะครับผมวาง damage หนึ่งร้อยสามสิบ damage ตามชอบนะครับผม ก็ทำการวางที่กาลาไฟเยอร์ V นะครับหกสิบ damage แล้วก็ทัพโอสามสิบ damage แล้วก็วูลโอจู่โจมต่อเนื่อง vmax สี่สิบ damage นะครับ ในกรณีนี้นะครับวูลโอจู่โจมต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะแพ้พลังจิตนะครับแต่ว่าการโจมตีนี้จะไม่โดนคูณสองนะครับเพราะว่าเป็นการวาง damage ไม่ได้เป็นการโจมตีนะครับ มาฝั่งของนิมเฟียนะครับ ใช้ป่าโทคิวะนะครับผมทิ้งจี้มืดไปนะครับ แล้วก็เอาจี้มืดจาก deck ขึ้นมาได้หนึ่งใบ ติดจี้มืดไปที่นิมเฟีย vmax นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถของกาล่าไฟเยอร์ V นะครับดึงจี้มืด มาติดที่ตัวเองหนึ่งใบจากหลุมนะครับแล้วก็ retreat บูโรจุดโจมต่อเนื่อง vmax ลงมาเอากาล่าไฟเยอร์ V ขึ้นไป แล้วใช้ความสามารถของออกตันนะครับผม search บาชาโม vmax นะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ทิ้งบนมือโจมใหม่เจ็ดใบครับ แล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบ damage ครับน็อกเอาท์มิมิคิวไปนะครับเพราะว่าแพ้มืดนะครับ take prize ไปสามนะครับ แล้วก็กาล่าไฟเยอร์ V นะครับจะทำ damage ที่ตัวเองสามสิบนะครับเพราะว่ามาจากท่าโจมตีของตัวเขาเองนะฮะ ฝั่งของมิมิคิวติดทวินจี้ไปที่ ลูอานาอาร่านะครับแล้วก็วางมิมิคิว V ที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมเอาการ์ดบนมือไว้ใต้ deck แล้วก็ คนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ แล้วก็ทำการโจมตีท่าแรกนะผมวาง ดาเมจคูณสองนะครับก็ทำให้น็อกเอาท์ทัปโปโอกับกาลาไฟเยอร์ V ไปนะครับ take prize ไปสามเหมือนกันนะฮะ แล้วก็วอลโอนะครับจะกลายเป็นแปดสิบนะครับจากสี่สิบ กลับมาฝั่งของนิมเฟียนะครับผมใช้ความสามารถออกตันนะครับผม search การ์ดจู่โจมต่อเนื่องหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือนะครับเอาพลังงานจู่โจมต่อเนื่องนะครับขึ้นมา แล้วก็เอามาติดที่นิมเฟีย vmax นะครับ ติดเหรียญตาริบบิ้นไปที่นิมเฟีย vmax นะครับตอนนี้นิมเฟีย vmax นะครับถ้าโดนน็อกเอาท์นะครับจะทำให้ take prize ลดลงหนึ่งใบนะครับ ใช้เครื่องหอวิวัฒนาการนะฮะ เอานิมเฟีย vmax นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับเอานิมเฟีย vmax กลับเข้าไป deck นะครับแล้วก็เอาโคโลท็อก V นะครับขึ้นมาแทน วางโคโลท็อก V ที่ bench นะครับ แล้วก็วางนิมเฟีย V ที่ bench นะครับแล้วใช้ความสามารถโคโลท็อก V นะครับจั่วการ์ดจนครบหกเอ้ยสามใบบนมือนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีนะครับผมสองร้อยยี่สิบ damage นะครับน็อกเอาลูนาอาร่าไปนะครับ ทางฝั่งของมิมิคิวนะฮะ ใช้ควิกบอลนะครับ เอามิมิคิว V ขึ้นมาครับ แล้วก็วางมิมิคิว V ที่ bench นะครับผม แล้วก็ใช้คริสตัลหมอกนะฮะ เอาจี้พลังจิตนะครับขึ้นมา แล้วก็วางป่าช้าโบราณทับป่าโตคิวะไปนะครับ แล้วก็ใช้ลาสของของอาเซโรล่านะครับดูการ์ดบนมือฝั่งตรงข้ามจั่วตามเทรนเนอร์ที่เจอนะครับก็คือสองใบนะครับ ติดลูกโป่งไว้ให้ที่คอสม็อกนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถอินทิเลียนนะครับยิงยี่สิบ damage ไปที่บูลโอจู่โจมต่อเนื่อง vmax ที่ bench นะฮะ ติดจี้พลังจิตไปที่มิมิคิว V นะครับ แล้วก็ retreat คอสม็อกลงมามิมิคิว V ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ทำการโจมตีนะครับวาง damage ตามไพ่ที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบไปแล้วก็คือสี่นะครับคูณสามสิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ damage นะครับ ตอนนี้มิมิคิว V ตัวนี้จะไม่โดน damage จากฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับเพราะว่าจะยังเป็นอมตะอยู่หนึ่ง turn นะครับ ฝั่งนิมเฟียนะครับใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการครับเอานิมเฟีย vmax ขึ้นมาแปลงร่างนะฮะที่ bench และใช้ความสามารถออกตันนะครับ search การ์ดจู่โจมต่อเนื่อง เอาหอคอยแห่งน้ำนะครับขึ้นมา วางทับป่าช้าโบราณไปนะครับ แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เอาบาชโม vmax ขึ้นไปแทนนะครับผม แล้วก็เอาบาชโม vmax นะครับ retreat เอาโคโลท็อก V ขึ้นไปนะครับติด Capture G นะและใช้ความสามารถของโคโลท็อก V นะครับจั่วการ์ดจนครบสี่ใบบนมือเพราะว่าเขาอยู่ตำแหน่งต่อสู้นะครับ แล้วก็จบ turn ไปนะครับเพราะว่าโจมตีมิมิคิวไม่เข้านะครับผมมาฝั่งของมิมิคิวนะครับ ติดจี้พลังจิตไปที่มิมิคิว V ตัวหน้านะครับแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่วใหม่เจ็ดใบ แปลงร่างมิมิคิว vmax นะครับ แล้วก็ความสามารถอิทิเลียนนะครับยิง ยี่สิบ ดาเมจไปที่ออกตันนะครับ แล้วก็โจมตีท่าสองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาเมจแล้วก็สุ่มทิ้งบนบนมือฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะครับ กลับมาฝั่งของนิมเฟียนะครับ ติดลูกโป่งไปที่นิมเฟีย vmax ตัวหลังนะครับ แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับเอานิมเฟีย vmax ขึ้นมา แล้วก็ retreat นะครับผมเอาโคโลท็อก V กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ความสามารถนะครับจั่วการ์ดจนครบสี่ใบบนมือเพราะว่าอยู่ตำแหน่งต่อสู้ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่วใหม่เจ็ดใบ ใช้ Tool Scraper นะครับเอาลูกโป่งทิ้งไปนะครับ ติดพลังงานจู่โจมต่อเนื่องนะครับไปที่นิมเฟีย vmax ตัวหลัง แล้วก็ใช้ความสามารถออกตันนะครับเหมือนจะเช็ค deck นะครับเหมือนจะหาอะไรสักอย่างนะครับผมแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะครับ ใช้ตาประทับ reset นะครับผมเอาการ์ดหมดมือเข้า deck แล้วสับนะครับแล้วก็จั่วตามไพ่ที่เหลือครับก็คือสามใบนะครับ แล้วก็ใช้คันเบ็ดธรรมดานะครับเอามอนสองตัวกับจี้พื้นฐานสองใบนะครับกลับเข้า deck ได้หรือจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ในที่นี้เอาวูนโอ๊ตนะครับ V และ V Max นะครับกลับเข้า deck แล้วก็จบ turn นะครับผมมาฝั่งของมิมิคิวนะผม ใช้ความสามารถอิทิเลียนนะครับยิงยี่สิบ damage ไปที่ออกตันนะครับผม แล้วก็ใช้ลาซองของของอาเซโรล่านะครับดูการ์ดมือฝั่งข้ามนะครับจั่วตามเทรนเนอร์ก็คือใบเดียวนะครับผม แล้วก็แปลงร่างอิทิเลียนอีกตัวหนึ่งนะครับยิงยี่สิบ damage ไปที่ออกตันตัวเดิมนะครับ แล้วก็โจมตีท่าแรกนะครับผมวาง damage สิบสามตัวนะครับวางห้าตัวไปที่ออกตันแล้วก็ที่เหลือนะครับวางไปที่โคโลท็อกวีนะครับทำให้ take prize ทั้งหมดไปก็คืออีกสามไพ่นะครับผม แล้วเกมพี gameplay นี้นะครับผมก็มิมิคิว vmax นะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอเคครับสำหรับ deck มิมิคิวนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะผมจะเป็น deck ที่ค่อนข้างไปเรื่อยๆเลยนะครับวาง damage ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ไม่ได้แบบเป็น deck ที่รวดเร็วทำ damage ได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับก็ต้องใจเย็นมากๆนะครับถ้าจะเล่น deck นี้นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียสักเล็กน้อยนะผมข้อดีนะผม คือการวาง damage ของมิมิคิวเนี่ยทำให้ อ่าพวกที่โปเกมอนที่ต้านแบบต้าน damage ของตัว vmax ต้าน damage ของตัว V เนี่ยจะไร้ผลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำการโจมตีเนาะเราทำการวาง damage นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือ ถ้าหากว่าการ์ดไม่ค่อยเป็นใจนะครับ การวาง ดาเมจ สิบสาม ตัวอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน turn นั้นๆเนาะ ก็อาจจะแบบทำให้ combo ของเราติดยากมากขึ้น combo ที่เราจะใช้ลูนาร่าในการ ทำ damage คูณสองแล้วกดแล้วเก็บไพ่เยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากขึ้นนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โชคชะตาในเกมนั้นๆว่า deck มันเป็นใจ ให้เรามากแค่ไหนนะครับ โอเค ก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคอนเทนต์แนะนำ deck ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ